สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เปตองนะคะ ในวันนี้เป็นวันเกิดของหนูเองนะคะ ก็จะมาทำบุญใส่บาตรนะคะ ทำบุญวันเกิด สำหรับใครที่เกิดวันที่ 9 มิถุนา ในวันนี้ก็จะขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีแต่วันดีๆ แล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เปตองก็ขออวยพรทั้งให้ตัวเองแล้วก็ทุกๆคนที่เกิดในวันนี้ด้วยนะคะ ขอให้บุญที่เปตองทำในวันนี้ได้ไปถึงทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ ก็เป็นวันเกิดของหนูเองนะคะ ของเปตองนะคะ ปีนี้ก็อายุครบ 16 ปีแล้วนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ สั่งจากร้านที่เคยซื้อกินนะคะ เป็นมูสช็อกโกแลต เค้กครบอายุ 16 ปีค่ะ แต่ว่าถ้ากว่าจะได้กินแบบนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ก็ต้องเป็นวันพิเศษเท่านั้นถึงจะได้กินนะคะ ครบ 16 ปีแล้ว อยู่ม.4 แล้วนะคะ พูดอะไรต่อ เพื่อไม่เป็นการชักช้านะคะ ก็จุดเทียนเตรียมเป่ากันเลยดีกว่านะคะ จุดด้วยตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าโตแล้วทำได้ค่ะ ไหวเป็นเทียนแบบไฟร้อนแรงมากค่ะ ข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่งเบามากเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เรียบร้อย ค่อยตักออกเอา ชิ้นแรก อาจจะตัดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ชิ้นแรก ให้คุณพ่อนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องเปตอง
แล้วก็
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน เรียนหนังสือเก่งๆ
แล้วก็
สุขภาพแข็งแรง
อันนี้ก็ ของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่จะชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่าคุณแม่ไม่ชอบกิน
ก่อน
<laughs> ไม่ชอบกินของหวานนะคะ ยิ่งเป็นช็อกโกแลตยิ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะรวยๆค่ะ ภาพแข็งแรงสติปัญญาดี
แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งเป็นของ น้องตุลนะคะ น้องตุลก็ กำลัง ลดความอ้วนเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนที่เหลือก็อีกครึ่งชิ้นก็เป็นของหนูทั้งหมดนะคะ
<laughs> ชอบ
ดูไม่ง่ายจะงกเลย
คนชอบช็อกโกแลต
ชอบกินช็อกโกแลต
แฟนพันธุ์แท้ช็อกโกแลต
แต่ก็จะได้กินแบ่งหลาย มื้ออยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ก็แบ่งให้ตัวเองบ้างนะคะ แบ่งไปงั้นแหละค่ะ แต่ก็กินหมดทั้งหมดอยู่ดีนะคะ แบ่งพอเป็นพิธี เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ หนูก็เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเวลาไปตลาดทีไรก็ต้องซื้อเค้กช็อกโกแลตอันเล็กๆนะคะ ไม่แปลกที่คุณพ่อคุณแม่จะรู้นะคะว่าซื้อเกือบ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ จะลองชิมดูนะคะ เนื้อเค้กฉ่ำมากค่ะ มูสเค้กก็อร่อยมาก รสชาติกำลังดีไม่หวานไม่เข้มจนเกินไปนะคะ ถือว่าเป็นแบบที่หนูชอบพอดีเลยค่ะ อร่อยมาก
ถูกใจมากค่ะของขวัญวันเกิดอะไรวันนี้
ให้หนูพูดร้านได้ไหม
ให้เราโหลดมาให้หน่อย
<laughs> ก็ เค้กนี้นะคะก็มาจากร้านปิ่นโตนะคะ เป็นร้านในซอยเนินพับหวานของพัทยานะคะ ก็ สามารถเสิร์ชหาซื้อได้นะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเค้กที่เปตองก็ กินบ่อยเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ ตอนที่ วันเกิดปีก่อนๆก็จะกินร้านนี้นี่แหละค่ะ ก็นอกจากเค้กแบบว่าสำหรับสั่งทำแบบนี้แล้วก็ยังมีเค้กอีกหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะคะ ก็ไป สั่งกินกันได้นะคะ ก็เมื่อเช้าหนูก็ได้ไปทำบุญใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ก็ขอพรให้ตัวเอง เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นพรแบบทั่วไปนะคะ ก็อยากให้ ชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปนานๆนะคะ แล้วก็ อยาก เรียนให้ได้ดีได้สูงๆ แล้วก็ทำงานหาเงินมาเพื่อทดแทนพ่อแม่นะคะ ซื้อบ้านซื้อรถให้ได้สักที <laughs> ก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนไปก่อนนะคะ แล้วก็ ที่จริงหนูก็โดนเพื่อนที่โรงเรียนเซอร์ไพรส์มาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นหนูดันรู้แผนเพื่อนก่อนก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอกลับมาบ้านก็มาเจอเซอร์ไพรส์จากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งหนูก็จับไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยตกใจมากที่ได้กินเค้กจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้กินเค้กจากคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้นะคะ อร่อยมากด้วย ก็ นี่นะคะวันเกิดของหนูก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็มีความสุขกับครอบครัวกับเพื่อนๆนะคะ ก็ ทำทุกวัน แล้วก็ขอบคุณทั้งเพื่อนๆทั้งคุณครู ขอบคุณทุกคน ขอบคุณญาติๆขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ ที่มา อวยพรวันเกิดหนูด้วย แล้วก็มาช่วยเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หนูด้วย ซึ่งก็ไม่ได้มีแบบนี้มานานมาก เนื่องจากเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนมานานมากแล้วด้วยค่ะ ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ดีๆอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าแต่ละวัน ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเท่านี้แหละค่ะวันเกิดหนู ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำอวยพรที่ส่งมาคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย